วิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกพิสูจน์แล้วว่าพระคัมภีร์โทราห์ของโมเสสกว่า สามพัน ปี สามารถยังรู้อดีตปัจจุบันและอนาคต แต่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ถึงจะถอดรหัสลับนั้นได้ นั่นหมายถึงพระคัมภีร์ไบเบิล พันธสัญญาเดิมต้นฉบับภาษาฮีบรู ห้า เล่มแรก มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของพระผู้เป็นเจ้า งานวิจัยนี้ได้ตีพิมพ์ในวารสารสถิติวิทยา ซึ่งเป็นวารสารงานวิจัยคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งจากสหรัฐอเมริกา มีดัชนี เอส เอ อาร์ ความน่าเชื่อถือสูงสุดของโลก การที่พระคัมภีร์โทราห์ของโมเสสมีรหัสแอบแฝงอยู่กว่า สามพัน ปีเป็นอะไรที่เหลือเชื่อ ดังนั้นทางวารสารสถิติวิทยาจึงจัดตั้ง สาม คณะผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกเพื่อความถูกต้องเป็นประวัติการของวารสารวิจัยนี้ดำเนินงานโดยศาสตราจารย์เอลียาฮูลิปส์จากมหาวิทยาลัยฮีบรู มหาวิทยาลัยฮีบรูเป็นมหาวิทยาลัยที่เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์อันดับ สิบเอ็ด ของโลก เรารู้ว่าเลขคือพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ และเป็นพื้นฐานของธรรมชาติทั่วจักรวาล เลขหรือคณิตศาสตร์เป็นความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ทั้งนี้ก็ยังมีผู้คนที่ไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ดังนั้นพวกเขาก่อตั้งกลุ่ม เอ็ม บี บี เค ที่จะยื่นผลงานวิจัยของพวกเขาเองเพื่อปฏิเสธผลงานของดอกเตอร์อิริยาฮูริฟ แต่พวกเขาเล่นสกปรก พวกเขาไม่ได้อ้างถึงคณิตศาสตร์ แต่อ้างอิงถึงว่าทางทีมงานดอกเตอร์เอริยาฮูริฟลำเอียงข้อมูล แต่ความจริงก็คือความจริง ดังนั้นมีผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาออกมายืนยันว่ารหัสพระคัมภีร์มีจริง ตัวอย่างอย่างเช่น Harold Gantz ผู้เชี่ยวชาญด้านการถอดรหัส จากสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ก็ออกมายืนยันว่ารหัสพระคัมภีร์มีจริงแน่นอน ตัวอย่างอีกท่านหนึ่งก็คือศาสตราจารย์โรเบิร์ตเฮราลิก จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กซิตี้ เขาออกมาเปิดเผยว่างานวิจัยระหว่างเอลียาฮูลิปกับทีมงานของ เอ็ม บี บี เค นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ศาสตราจารย์เฮราลิกกล่าวว่าผลงานวิจัยของทีม เอ็ม บี บี เค ก็ล้มเหลวภายในอักษรเพียงแค่สองอักษรเท่านั้น แตกต่างกับทีมงานของศาสตราจารย์เอลียาฮูลิปซึ่งสามารถมีความห่างกันถึง ยี่สิบ ตัวอักษรและยังคงมีความเสถียรอยู่ เราอยู่ในโลกของรหัสทุกอย่างก็คือรหัส แม้กระทั่ง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เราก็เป็นรหัส ในพระคัมภีร์มีจารึกข้อมูลหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เชคสเปียร์ พี่น้องตระกูลไรท์ มนุษย์เหยียบดวงจันทร์ด้วยยานอวกาศชัยชนะของนโปเลียนที่วอเตอร์ลู โทมัสแอนดิสันที่คิดค้นไฟฟ้าและหลอดไฟ ไอน์สไตน์ที่เปลี่ยนความเข้าใจของสภาวะโลกที่แท้จริงของเรา รวมถึงไอแซคนิวตันผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก และก็เป็นผู้บุกเบิกรหัสพระคัมภีร์ตั้งแต่โบราณ พระคัมภีร์จารึกหมดทุกอย่างรวมถึงสงครามโลกครั้งที่สอง เก้าหนึ่งหนึ่ง ตึกถล่ม World Trade แม้กระทั่งการสังหารจอห์นเอฟเคนเนดีก็ยังมีเขียนอยู่ในนั้น ผู้เผยแพร่รหัสพระคัมภีร์สู่ทั่วโลกก็คือไมเคิลดรอสดินผู้เขียนหนังสือ Bible Code ที่ติดอันดับหนึ่งขายดีที่สุดในโลกในช่วงนั้นไมเคิลดรอสดินได้ค้นพบรหัสการสังหารของประธานาธิบดีอิสราเอลคนก่อนอิกซักลาบิน แล้วเขาก็ได้ส่งสารให้ประธานาธิบดีรับทราบ แต่ประธานาธิบดีไม่เชื่อ และสุดท้ายก็โดนสังหารตามที่พระคัมภีร์ได้จารึกไว้ คนอาจจะคิดว่าหนังสือทุกๆเล่มก็สามารถทำอย่างนี้ได้ คนเราก็สามารถทำอย่างนี้กันได้ทุกคน แต่หาเช่นนั้นไม่ ผมยกตัวอย่าง Scrabble ให้ดู ใน Scrabble แผ่นนี้ผมได้มีแฝงรหัสเต็มไปหมด และผมได้สุ่มเอาตัวอักษรโยนเข้าไปที่เหลือเนื้อที่ ดังนั้นคุณจะไม่สามารถเข้าใจข้อความบน Scrabble นี้ได้ แต่ถ้าคุณใช้สายตาดีๆ คุณจะสามารถเชื่อมต่อตัวอักษรบางตัวที่ชิดกัน หรือห่างกันไม่มากนัก อย่างเช่นตัว go G O หรือตัว ran R A N นะครับ คุณก็สามารถดึงพวกตัวอักษรนั้นออกมาได้ คุณลองดึงดู ผมได้ดึงออกมาบางคำที่เกี่ยวพันกัน อย่างเช่น go ran in big แล้วก็ lake นะครับ ก็หมายความว่า go ก็คือการไป ran ก็คือการวิ่งไปแล้วนะครับ lake ก็คือการใช้ขา ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันที่จะวิ่งไปสู่จุดเป้าหมายนะครับ จุดเป้าหมายคืออะไร ก็มีคำว่า inn ก็คือโรงแรม และมีคำว่า big ก็คือใหญ่ ก็คือโรงแรมใหญ่ ดังนั้นอักษรทุกอันนี้สามารถเชื่อมต่อให้มีความหมายได้ ก็คือเราวิ่งนะครับ ไปสู่จุดหมายปลายทางก็คือโรงแรมอันใหญ่นั้น นั่นก็คือโดยความบังเอิญ และข้อมูลแบบนี้จะสามารถหาได้ในหนังสือทุกเล่ม กลุ่ม บี บี เค และผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์อีกหลายท่าน ก็นำเหตุผลเช่นนี้มาปฏิเสธความจริงของพระคัมภีร์ เช่นที่ผมบอกไปแล้ว Scrabble ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูไปเมื่อกี้นั้น มีแฝงรหัสที่ผมฝังเต็มไปหมด ตัวอย่างเช่น บรรทัดแรก red สีแดง ผมเว้นแต่ละตัวอักษร บรรทัดที่สอง orange สีส้ม บรรทัดที่สาม yellow สีเหลือง บรรทัดที่สี่ green สีเขียว บรรทัดที่ห้า blue สีฟ้า บรรทัดที่หก indigo สีน้ำเงิน บรรทัดที่เจ็ด violet สีม่วง ทั้งหมดเรียงเป็นแถวแถวและเป็นสีของสายรุ้ง ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะสุ่มและได้เป็นลักษณะนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะสุ่มรูปแบบไหน แต่มีวิธีเดียวคุณต้องใช้ความตั้งใจเรียงให้มันออกมาเป็นข้อความนั้น อย่างเช่นตัวรหัสในพระคัมภีร์ สถิติวิทยาคืออะไร อย่างเช่นคุณโยนเหรียญ คุณโยนหัวหรือก้อย ยิ่งคุณโยนยิ่งมาก สถิติก็ยิ่งใกล้เคียง ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นก็คือสถิติของความจริง เมื่อคุณออกหัว ห้า ครั้ง สิบ ครั้งต่อเนื่อง ยี่สิบ ครั้งต่อเนื่อง ห้าสิบ ครั้งต่อเนื่อง ร้อย ครั้งต่อเนื่อง เป็นหัวเหมือนกันหมด ผมรู้เลยว่าคุณโกง เพราะไม่มีการบังเอิญที่สามารถทำรูปแบบนั้นได้ ในปีนั้นมีการเลือกตั้งระหว่างประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา จอร์จ ดับเบิลยู บุช และแอลกอร์ ซึ่งผมเปิดรหัสพระคัมภีร์ และในพระคัมภีร์โทระไม่มีเขียนคำว่าประธานาธิบดีแอลกอร์ แต่มีเขียนว่าประธานาธิบดี ดับเบิลยู บุช ตอนนั้นผมได้ส่งอีเมลให้น้องชายผมก่อนการเลือกตั้ง สาม เดือน บ่งชี้ชัดว่าจอร์จ ดับเบิลยู บุช ชนะแน่นอน ในตอนนั้นผมมีญาติคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ และเขาท้าประลองว่าถ้ารหัสในพระคัมภีร์มีจริง ที่สามารถหยั่งรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตได้ ผมก็ต้องสามารถทายว่าม้าตัวไหนจะชนะถ้วยพระราชทาน เขาให้ชื่อม้าผมมาเจ็ดตัว แล้วบอกว่าเจ็ดตัวนั้นเป็นตัวเต็ง ผมใช้วันหนึ่งเต็มๆในการถอดรหัส ปรากฏว่ามีม้าตัวเดียว ชื่อสายวสันต์ที่เด่นชัดในการที่มีรหัสเขียนว่าชัยชนะเต็มไปหมดทางญาติผม เขาก็เอาไปแทง ปรากฏว่าม้าสายวสันต์เข้าเป็นตัวที่สอง ไม่นานก็มีการประกาศใหม่ บอกว่าม้าตัวแรก disqualify ม้าที่ชื่อสายวสันต์ที่เข้าเป็นตัวที่สอง กลายเป็นตัวชนะที่หนึ่งไป ถามว่ามีใครไหมที่จะสามารถแฝงรหัสมาล่วงหน้ากว่า สามพัน ปีในพระคัมภีร์ได้ ถ้าไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า จริงไหมที่พระเจ้าให้เรามาแทงม้าแทงหวยเพื่อความร่ำรวยส่วนตัว หาเช่นนั้นไม่ เพราะพระคัมภีร์เขียนชัดเจนในบทดาเนียลบทที่ สิบสอง ข้อ เก้า ท่านบอกว่าดาเนียลเอ๋ย ไปเถิดเพราะว่าถ้อยคำเหล่านั้นก็ถูกปิดไว้แล้วและถูกประทับตาไว้จนวาระสุดท้ายคำว่าวาระสุดท้ายหมายคือสิ้นยุคก็คือยุคที่อยู่ ปัจจุบันนี้เป็นอันมากจะได้รับการชำระ แล้วจะขาวสะอาด และจะถูกทะลุงจุดประสงค์ของรหัสพระคัมภีร์เพื่อที่จะให้คนที่มีสติและมีปัญญาและจิตใจบริสุทธิ์ให้เขาได้เพิ่มพูนความรู้เพื่อที่จะได้รับรู้และผ่องใสขาวสะอาดแต่คนชั่วจะยังคงกระทำชั่ว และไม่มีคนชั่วสักคนที่จะเข้าใจ แต่บรรดาลคนฉลาดจะเข้าใจดังนั้นรหัสพระคัมภีร์มาเพื่อคนจิตใจบริสุทธิ์ที่จะแสวงหาความรู้และคนชั่วก็จะไม่เข้าใจเลยสักคนดังเช่นบทมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบถึงสิบเจ็ด พระเยซูพูดเป็นอุปมาก็เพราะว่าความลับของอาณาจักรสวรรค์ทรงให้พวกท่านรู้พวกท่านนี้ก็คือพวกศิษย์สาวกของพระเยซูแต่ไม่ทรงให้พวกเขารู้พวกเขาคือใครก็คือคนที่มีจิตใจชั่วและบาปดังนั้นพระเยซูบอกว่าผู้ใดที่มีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มขึ้นจนมีล้นเหลือ แต่ส่วนผู้ที่ไม่มีแม้ซึ่งเขาที่มีอยู่ก็จะถูกลิบจากไป นั่นก็คือความหมายนั่นก็คือเจตนาทำไมพระผู้เป็นเจ้าต้องแฝงรหัสในพระคัมภีร์ เพื่อที่จะให้คนดีจิตใจบริสุทธิ์จะได้รับความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์แต่คนที่ชั่วจะไม่มีข้อมูลเหล่านี้ที่จะมาทำร้ายโลก